ตอนนี้มาถึงแบบฝึกหัดที่ สองจุดหก แล้วครับ ยังคงเป็นการแสดงวิธีการคูณให้แสดงวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ แบบฝึกหัดก่อนหน้าคือ สองจุดสี่ สองจุดห้า เนี่ย เราใช้วิธีการคูณที่ใช้หลักของการบวกใช่ไหม แล้วก็ สองจุดห้า นี้เราใช้หลักของการความสัมพันธ์ของเศษส่วน ทีนี้แบบฝึกหัด สองจุดหก เรามาเริ่มกันคูณกันโดยการตั้งคูณเลยนะครับ เราจะใช้วิธีการตั้งตัวเลขแล้วก็เอามาคูณกันเลย ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับ เจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดสี่เก้า เวลาเราคูณเราเห็นตัวเลขตัวนี้น้อยกว่านะ เราวิธีทำของเราเราจะเอาตัวเลขที่มัน มีหลายตัวเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบน ฉะนั้นเราจะเอา ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ไปไว้ข้างบนแล้วก็เอามาคูณด้วย เจ็ด เวลาเราคูณเราจะได้ใช้ เจ็ด คูณไปทีเดียวให้มันจบไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งตั้งบวกกันอีก ฉะนั้นเราจะได้ละครับ เก้า เจ็ด เท่าไหร่ครับ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ยี่สิบเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ เจ็ด คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ทด สาม เป็น สาม ทศนิยมดึงลงมาเลยนะครับ ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ทศนิยม หนึ่ง สอง ตำแหน่ง ฉะนั้นตะกี้เป็น สาม สี่ สาม ก็นับเป็น หนึ่ง นับไป สอง นะครับ เราตอบคำถามได้แล้วครับ ตอบ สาม สี่ สาม ข้อที่สองครับ เราแสดงวิธีทำ ถ้าอย่างนี้ก็เอา สองจุดหก ตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็เอา สิบสาม ตั้งตัวเลขให้มันตรงกัน อย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องของทศนิยมมาก นะครับ สาม หก สิบแปด นะครับ ใส่ แปด ทด หนึ่ง สาม สอง หก เป็น เจ็ด ตั้งคูณแบบปกติครับ หนึ่งคูณหกได้ หก หนึ่งคูณสองได้ สอง เราก็จะเอามาบวกกัน เอามาบวกกันใช่ไหมครับ เหมือนกับการคูณปกติครับ ตรงนี้เป็น ศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้ แปด นะครับ เจ็ดบวกหกได้ สิบสาม สองบวกหนึ่งได้ สาม ทีนี้นับทศนิยมครับ ทศนิยมมี หนึ่ง ตำแหน่ง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง ตำแหน่งก็คือ หนึ่ง ตัว ฉะนั้นเราจะใส่จุดเข้าไปที่ตรง หนึ่ง ตำแหน่งด้วยนะครับ ตอบได้แล้วครับ ส่วนสำคัญอยู่ที่การนับจุดทศนิยมนะครับ ตอบ สามสิบสามจุดแปด โอเคครับ ข้อสามวิธีทำ ใส่ไปเลยครับ คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด ครับ จากนั้นเราคูณอะไรนะ เจ็ดคูณสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ทดอยู่นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ตั้งให้ตรงกันเหมือนเดิมนะครับ สอง สาม หก แปด สอง สิบหก ทดหนึ่งนะครับ สอง สอง สี่ ทดหนึ่งเป็นห้า โอเคนะ บวกกันครับ ได้หนึ่ง แปดบวกหกได้สิบสี่ ทดนะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเป็นสิบหก ห้าบวกหนึ่งเป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ด ตอบอย่างนี้ไม่ได้นะครับดูครับว่ามีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ แล้วก็นับไปครับ นับหนึ่งนับสองได้ทศนิยมสองตำแหน่งตรงนี้ไม่มีนะครับตัวยี่สิบเจ็ดไม่มีทศนิยมได้ทศนิยมแค่สองตำแหน่ง ฉะนั้นเราก็จะต้องเลื่อนทศนิยมให้เป็นสองตำแหน่งด้วยนะครับตามนี้ โอเคไหมแล้วเราก็ตอบ เจ็ดหกจุดสี่หนึ่ง อ่าไม่ไม่ยากแล้วน่าจะพอจะเข้าใจกันละ วิธีทำ หกจุดเก้า โอ้ยเอาใช้ใช้ตัวเลขที่เยอะกว่าข้างบนดีกว่านะครับ ห้าหนึ่งสี่ แล้วเอา หกจุดเก้า เนี่ยไว้ข้างล่างครับ หกจุดเก้า นี่ไว้ข้างล่างเพราะว่าเราจะได้คูณแค่สองหนนะครับ เก้า สี่ สามสิบหก เก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้า ห้า สี่ สิบห้าเป็นสี่สิบหก ได้นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ทดสองนะครับ หก หนึ่ง หก เจ็ด แปดนะครับ หก ห้า สาม สิบ บวกกันครับโอ้อันนี้คูณคูณลืมใส่เครื่องหมาย หก หก สิบสี่ ห้า แล้วก็สาม ตอบอย่างนี้เลยไหมครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งเรานับมาดูครับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับอยู่ที่ตรงเลข หกจุดเก้า เนี่ยมีแค่หลังจุดทศนิยมมีแค่ตัวเลขตัวเดียวหนึ่งตำแหน่งนะครับฉะนั้นเราต้องใส่จุดเข้าไปที่ หนึ่งตำแหน่งด้วย ตอบ สาม ห้า สี่ หกจุดหก อ่าแค่นี้เองครับ มาที่ข้อที่ห้าค่อยๆคิดนะฮะพยายามทำให้ช้าลงวิธีทำ อันไหนเยอะกว่ากัน อันไหนเยอะกว่ากันครับ เราใช้สี่เก้าห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้าเนี่ยเราใช้สิบห้ามาคูณได้เลยครับ อย่างนี้ได้นะ เพราะว่าสิบ ศูนย์ข้างหน้ามันไม่มีประโยชน์อะไรของมันอยู่แล้วนะฉะนั้นเอาแค่สิบห้านะครับตรงนี้นะครับ คือถ้าเราเอาศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้ามาคูณ ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าศูนย์คูณอะไรมันก็ได้ศูนย์ฉะนั้นเราจะนับแค่เอาแค่สิบห้ามาคูณโอเคนะ เดี๋ยวบอกว่าเอาสิบห้ามาจากไหนนะครับแล้วศูนย์ ศูนย์ข้างหน้าอยู่ที่ไหนก็คือศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะเอามาคูณอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาแค่นี้ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ห้า สี่ ยี่สิบเป็นยี่สิบสี่ โอเคนะครับห้าคูณเสร็จไปแล้วต่อไปเป็นหนึ่งคูณครับ หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้า หนึ่งคูณสี่ได้สี่ เอามาบวกกันได้แล้วครับ ห้ามันบวกกับศูนย์เนาะ เจ็ดบวกสองเอ้ย เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง เก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สี่บวกสองได้หกเป็นเจ็ด ตอบอย่างนี้เลยไหมครับ เราไม่ได้ตอบแบบนี้นะครับเรานับดูทศนิยมว่ามีกี่ตำแหน่ง นะครับ หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งเห็นตำแหน่งไหมครับ ตำแหน่งอยู่ที่ตรงนี้ครับอยู่ตรงโจทย์นะครับ ต้องกลับไปดูที่โจทย์นะเพราะว่าตรงนี้เราตัดตัดทศนิยมออกไปแล้วนะครับดูที่โจทย์ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งฉะนั้นเราต้องนับย้อนมาสามตำแหน่งด้วยครับ หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งดังนั้นจุดจะต้องอยู่ตรงระหว่าง เจ็ดกับสี่ตรงนี้ครับ ตอบ เจ็ดจุดสี่สองห้า ไม่ทันแล้วก็มันจะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าข้อหกยังไม่เข้าใจลองย้อนดูอีกทีนะ อาจจะคลิกดูสักครั้งหนึ่งนะครับพยายาม ช้าด้วยจะได้ให้เราคิดตามได้ นะครับ มา ศูนย์จุดหกสาม เราเอาหกสามเฉยๆมาตั้งก็ได้ครับแล้วก็คูณด้วยแปดสิบสอง หรือจะเอา ศูนย์จุดหกสาม มาเลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเหมือนกันทั้งหมดนะครับ คูณเลยครับ สอง สาม หก สอง หก สิบสอง แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ อ่านะครับ ส่วนตรงนี้จะต้องบวกกันครับหกบวกศูนย์ได้ศูนย์ได้หก สองบวกสี่ได้หก หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ห้า บวกศูนย์ได้เท่ากับเท่านี้ครับ ได้ตอบเลยไหมตอบยังไม่ได้ครับนับทศนิยมก่อนว่ามีกี่ตำแหน่งครับหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งเห็นไหม มีสองตำแหน่งนะนับจากข้างหลังมานะฮะหนึ่ง สองฉะนั้นอันนี้ต้องใส่หนึ่ง สองด้วยหนึ่งแล้วก็สองครับ ต้องนับมาสองตำแหน่งจากข้างหลังเหมือนกันครับ ตอบ ห้าสิบเอ็ดจุดหกหก เห็นไหมครับการคูณด้วยวิธีการตั้งนะครับก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะง่ายกว่าทุกวิธีด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ เราสามารถจะใช้วิธีการแรกวิธีการที่สองและวิธีการนี้นะครับในการตรวจเช็คคำตอบกันได้นะครับ โอเคเป็นอันว่า เสร็จแล้วสำหรับหน้าที่เจ็ดสิบสี่ไว้เจอกันใหม่ครับ